Create something for someone. Knit a scarf. ถักไม่เป็น Make a card อันนี้ได้ Make something tangible. Draw something. Give a gift. เพิ่งให้ของขวัญวันเกิดหลานไปจ้า นะคะ อันนี้เป็นการที่ express หรือการรู้จักแสดงอะไรดีๆให้กับคนอื่นสินะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะไม่ได้เป็น Pick a Deck Pick a Pie Pick a Card ใดๆทั้งสิ้นนะคะ วันนี้อาจจะมารีวิวไพ่เบาๆเนาะนะคะ ได้ไพ่มาใหม่นะคะ ยังอยู่ในซีลอยู่เลยนะคะ ยังไม่ได้แกะสดๆร้อนๆวันนี้นะคะ เขาชื่อว่า SELF CARE ADVENTURE CARDS นะคะ Created by Anytime Creative นะคะ จะเป็นในเรื่องของสเต็ปในการค้นแบบในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ การดูแลกายและใจนะคะ โดยจะมี ห้า ส่วนประกอบสำคัญที่ในที่เราจะต้องโฟกัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Revitalize นะคะ การฟื้นฟูทำให้มีชีวิตชีวา Nourish การบำรุงบำเรอตัวเอง Express คือการแสดงออกนะคะ Connect คือการเชื่อมต่อและ Reflect นะคะ การที่กระบวนการคิดหรือตรีตรองเนี่ยนะคะ ดูซิเขาจะทำงานยังไงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแกะกันเลยนะคะ แกะกันสดๆเห็นๆนะ อันนี้ได้มาจาก Kickstarter นะคะ เผอิญว่ามีน้องคนหนึ่งเขาเขาสั่งซื้อมาเนาะ แล้วก็เผอิญพี่มุกทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง self care แล้วอะ F ต่อ <laughs> F ต่อก็ได้นะคะ เพราะยังไงเดี๋ยวฉันก็มาทำคอนเทนต์อยู่ดีนะคะ อ่า แกะกล่องออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ข้างหน้าเนาะนะคะ อันนี้ข้างๆ อันนี้เป็นข้างหลังนะคะ กล่องก็จะเป็นในลักษณะของการที่จะเลื่อนออกแข็งนิดนึงนะคะ ราคาแอบแอบแรงอยู่ค่ะ แอบแรงพอสมควร กล่องค่อนข้างแกะยากมาก อ๋อไม่ใช่ <laughs> โง่เอง ถ้าดูอย่างเงี้ยเหมือนจะดันใช่ไหม จริงๆไม่ใช่ค่ะ เกือบไปแล้ว นี่ เปิดอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้เห็นปะ เห็นปะ มีผ้ามาด้วย มีผ้ามาให้ด้วยนะคะ I am enough นะคะเขาจะมี keyword I am enough ฉันพอ คืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่ value ตัวเองว่า เป็นฉันเนี่ย ฉันก็ดีเพียงพอละ ฉันก็โอเคละนะคะ เออ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเนาะเขาจะมีผ้ามาให้ อันนี้น่าจะเป็นนะคะ ผ้าปูรองไพ่เดี๋ยวจะแปะลิงก์นะคะ ในเรื่องของการสั่งไพ่ไว้เนาะเผื่อใครจะไปดู history หรือความเป็นมาของไพ่สำรับนี้นะคะ อันนี้จะเป็นผ้าของเขาค่ะที่น่าจะไว้ปูรอง <laughs> อ่ะ เล่นนะคะ Unbox เลยจ้า นะคะ อันนี้จะเป็นตัวฐานไม้นะคะ งานดีมากค่ะ สมราคานะคะ I am enough นะคะ ตั้งไพ่ไว้เนาะนะคะบางทีเช้าๆมาเนี่ยเราอยากจะแบบ affirmation ตัวเองสักอย่างหนึ่งเนี้ยนะคะ เราก็สามารถตั้งไว้นะคะ Card of the day นะคะ อันนี้จะเป็น Oracle ค่ะ จะมีจะมีทั้งหมด ห้าสิบสอง action cards นะคะ ตามที่กล่องที่เขาเขียนนะคะ แล้วก็ สิบ reflection cards นะคะ อืม หนึ่งร้อยห้าสิบ prompts นะคะ ห้า bookmark guidebook wood block wood block คือตัวนี้นะคะ ที่เขียน I am enough นะคะ และ card cloth นะคะ ก็คือผ้าที่พี่มุกให้ดูเมื่อกี้เนาะ อ่ะ มาดู แกะต่อ นะคะ อ่า จริงด้วย มี มีห้า bookmark นะคะ อันแรกจะเป็น nourish when you nourish yourself you can fill your cup back up by taking the time to love yourself อืม นะคะ journal prompts นะคะ ก็เขาจะลองตั้งคำถามกับตัวเองดูเนาะ How did I nourish myself today? เออวันนี้ฉันดูแลตัวเองยังไง ฉันบำรุงบำเรอตัวเองยังไง วันนี้ I feel the most complete when ฉันรู้สึกความสุขสมบูรณ์เมื่อไหร่ I am really craving นะคะ เออ ฉันอยากมากนะคะ อยากที่จะมีความสุขเนี่ย อันนี้ bookmark เนาะนะคะ อ่ะ revitalize นะคะ revitalize your life by moving and awakening your body เนี่ย เห็นปะ อันนี้คือการฟื้นฟูตัวเองค่ะ keyword ของเขานะคะ ตั้งคำถามกับตัวเองดูซิในแต่ละวันนะคะ How did I revitalize today? วันนี้เราฟื้นฟูตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ What type movement do I want to bring into my life? อืม การขับเราอยากจะให้ชีวิตของเราไปขับเคลื่อนไปในทิศทางไหน What do I feel needs to change for the better? นะคะ อะไรที่จำเป็นต่อการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่มันดีขึ้นกว่านี้เนาะนะคะ Express นะคะ อันนี้นะคะ เป็น bookmark เป็นที่คั่นหนังสือค่ะนะคะ แล้วก็จะมี Connect นะ Connect คือ ห้า area ที่เขาระบุนะคะ แล้วก็ Reflect นะคะ อันนี้ไม่ได้ลงในรายละเอียดมาก เพราะเดี๋ยวเราจะไปดูดูไพ่กันนะคะ อันนี้ของที่เขาให้มา อ่ะ อันนี้จะเป็น guidebook มันก็จะอยู่ในบล็อกก็ต้องแงะแงะออกมาหน่อย อุ๊ปส์ นะคะ อ่ะ แกะมาแล้ว guidebook ก็จะเล่มประมาณนี้ค่ะ ไม่หนามากนะคะ บางๆ นะคะ เพราะว่าจริงๆที่ guidebook ไม่ต้องใหญ่ เพราะว่าตัวหน้าไพ่เนี่ยเขาจะมีข้อความเขียนอยู่แล้วนะคะ นี่จะมีประมาณกี่หน้านะคะ มีไม่ถึงสิบหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะคะ ประมาณ ถ้าเป็นหน้าที่มีตัวอักษรก็ประมาณไม่ถึงสิบหน้าเนาะ เพราะว่าจริงๆตัวไพ่อย่างที่พี่มุกบอกนะคะ ในนี้เขาจะมี keyword ให้อยู่นะคะ อันนี้นะคะ มันก็จะมีพลาสติก wrap มาอยู่แล้วเหมือนไพ่ทั่วไปนะคะ เนี่ยออกแกะให้เห็นเลย อ่ะ นะคะ มันจะมีสีที่เป็นทรายด้วยนะ อืม มันจะมีที่สี เห็นป่ะ มันจะมีทั้งหมด ห้า สีนะคะ สีเขียวอาจจะเป็นสัญ เป็นสัญลักษณ์ของคำว่า revitalize นะคะ กระดาษถือว่าดีอยู่ค่ะนะคะ แต่ถ้า ถ้าไปตากอะไรเงี้ย หมายถึงว่าไปอาบ อาบแสงอาจจะมีการงองอได้นะคะ อืม แต่ว่าถือว่าแข็งแรงนะคะ นี่หลังไพ่จะเป็นสีเขียวนะคะ ไพ่แกะจากกล่องไม่ติดมือ ไม่ติดมากนะคะ ไม่หนึบเห็นปะ คลี่ได้เรื่อยๆ ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้สีเขียวที่เป็นทรายของการที่มี keyword ว่า revitalize นะคะ อ่ะ หมดสีเขียวแล้วก็จะมาเป็นสีน้ำตาลอมม่วงนะคะ keyword ของโซน area ที่เราต้องโฟกัสก็คือ nourish นะคะ การบำรุงบำเรอตัวเองนะคะ เขาก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นใบนี้ก็จะบอกว่า indulge in some pampering นะคะ การดูแลตัวเองก็เช่น get a massage take a bubble bath นวดนะคะ แช่อ่าง take a long hot shower อาบน้ำอุ่นๆ ร้อนๆนะคะ เพราะมันจะมีการ release นะคะ chill in jacuzzi jacuzzi นะคะ ก็คือใช้ลงแช่อ่าง เพราะว่าอะไรนะ จะใช้ความดันน้ำเนาะ มันจะเป็นการ massage เบาๆ แล้วก็ do a face mask อันนี้คือในส่วนของการ nourish ตัวเองนะคะ อ่า แล้วเขาจะแยกเป็น section ด้วยนะ นะคะ จะมี นะคะ จะแยกเป็น section ถือว่าดีนะคะ section อ่ะ section three ใช่ไหมคะเป็น section เนาะ สีเขียวเข้มนะคะ สีเขียวเข้มนี่จะเป็นในส่วนของ express นะคะ คือการที่แสดงออก ทำให้ชัดเจนแบบบางทีเราเก็บอะไรไปข้างในอ่ะ มันต้องมีการแสดงออกมา ปลดปล่อยออกมาเหมือนกันนะคะ ใน part ของสีเขียวเนาะ เช่น create a musical workout นะคะ draw something การวาดเขียนต่างๆ นานา นะคะ organize การจัดระเบียบตัวเองต่างๆ ตารางงานนะ อันนี้คือในส่วนของสีเขียวเข้ม อ่า แล้วมาสีเขียวอ่อนนะคะ เป็น section ของการที่นะคะ เดี๋ยวขอดูนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ถึงไหนละ อ่า ไม่ใช่เขียวอ่อน สีกึ่งกึ่งฟ้า connect ค่ะ การเชื่อมต่อนะคะ การที่เชื่อมต่อกับตัวเอง การที่เราต้องโฟกัสมีสมาธิสมาธิบางอย่าง เช่น do a puzzle เห็นปะ การเล่น puzzle นะคะ ตัวต่อจิ๊กซอว์ต่างๆเนี่ยค่ะ มันทำให้เราได้อยู่กับตัวเอง เชื่อมต่อกับตัวเอง เนาะ นะคะ ในส่วนของของการ connect นะคะ อ่ะ แล้วมาสีอันนี้นะคะ เอ๊ะ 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 คืออะไร อ๋อ โอเค อันนี้ค่ะ นะคะ สีนี้จะมากับอันนี้ค่ะ keyword ของเขาคือ reflect ค่ะ นะคะ การที่ การที่สะท้อน หรือการที่เราได้ การที่เราทำอะไรพวกนี้มันทำให้เราเห็นอะไร คิดอะไรได้บ้างนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างเช่นตัวนี้เขาเขียนว่า gratitude reflection นะคะ การตั้งคำถามกับตัวเอง what was the best thing that happened today เออ ในแต่ละวันเนี่ย ลองมาดูซิอย่างวันเนี้ย ลองเขียนนึกซิว่าวันนี้เรามีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราบ้างนะคะ บางทีนะคะ สิ่งเหล่านี้มันอาจจะต้อง มันอาจจะเป็น คือบางทีอะเราไม่ได้เคยเช็คตัวเองนะคะ เราใช้ชีวิตแบบดาดๆนะคะ ไม่มองไม่โฟกัสนะคะ ปล่อยให้ไหลไปแต่ละวัน แต่บางทีเนี่ยอาจจะเป็นกระบวนการของการนะคะ การดูตัวเองนะคะ ก่อนที่เราจะดูแลตัวเอง ดูแลอารมณ์ความรู้สึก เราก็ต้องรู้จักวิเคราะห์ตัวเองก่อนเหมือนกันเนาะนะคะอ่ะ เดี๋ยวลองดูพี่มุกไพ่จริงๆบอกก่อนนะ เป็นคนสับไพ่ไม่เก่งเลยนะคะ และไม่คิดว่าจะมาเป็นแม่หมอด้วย เพราะว่าสับไพ่ได้แย่มาก <laughs> แต่ดิฉันจะสับไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีไพ่นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเดี๋ยว เลือกไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะนะคะ แล้วดูซิว่า SELF CARE ADVENTURE Card เนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ อืม นะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้ใช้เป็นสามกองนะคะ ลองดูนะคะ กองแรกให้ใช้ Nourish เป็น keyword นะคะ ตัวไพ่ออกมาอาจจะไม่ใช่ Nourish ก็ได้นะนะคะ อันนี้กองที่หนึ่ง กองที่สอง Revitalize ค่ะนะคะ นึกไว้ในใจนะคะ และกองที่สาม Connect นึกไว้ในใจนะคะ หนึ่ง สอง นะคะ และสามนะคะ ทำใจสบายๆเนาะนะคะ แล้วมาดูสิคะว่าไพ่นะคะ Self Care เนี่ย Self Care Adventure Cards เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับเรานะคะ พี่มุกเลือกไปด้วยอ่ะมาดู ใครเลือกก่อนอ่ะใครเลือกใบที่หนึ่งบ้างคะ เลือกจากอันนี้เนาะ จาก bookmark อันนี้นะคะ Nourish เขาอยากจะบอกอะไรกับเรา Expression Reflection นะคะ A list of creative projects I have been meaning to work on. These are my top three choices. From my top choice, these are the steps I will take to accomplish. How did I honor my creative flow? จริงๆ จริงๆ พี่มุกเลือกอันนี้นะ นะคะ เลือกเลือกเลือกตัวนี้ คือเขาบอกว่าให้เราอะค่ะนะคะ ระบายนะคะ หรือทำในสิ่งที่เราคิดข้างในเนี่ย ให้มันเห็นออกมาเป็นภาพนะ อย่างเช่นว่าลอง list สิว่าลองวางแผนสิว่าเรามีเราอยากจะสร้างสรรค์ผลงานโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมาหรือเปล่าที่เราตั้งใจจะทำนะคะ มันจะเห็นภาพชัดเนาะไม่ใช่แบบเก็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 บแล้วไม่แสดงออกเนี่ยนะคะ แล้วก็ list มาว่าอันไหนที่เป็นสามอันดับแรกที่เราอยากจะทำที่สุดนะคะ และจากอันดับต้นๆเนี่ยนะคะ step นะคะ ขั้นตอนที่เราจะทำให้มันสำเร็จนะมีอะไรบ้างนะคะ และเราจะได้รับอะไรนะคะ เมื่อการที่เราแบบสิ่งที่เราสร้างสรรค์เนี่ยมันสามารถดำเนินไปได้นะคะ ก็จริงๆอ่ะตัวเองก็แบบอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นขยันลงคลิป นะคะ ทาง YouTube TikTok หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ โอเคค่ะ เตือนว่าให้ดิฉันทำไอ้ไอ้สิ่งที่อยากจะครีเอทีฟเนี่ยนะคะ ออกมาเป็นรูปเป็นร่างสักทีเนาะ อ่ะ และใครเลือกที่กองที่สองนะคะ ใบที่สองนะคะ ตัวนี้เนาะ Sculpt something ประติมากรรมแกะสลัก อ่า จริงๆ อันเนี้ยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เราแสดงสีเขียวนะคะ ตัวนี้คือการ express คือการแสดงออก sculpt คือการที่ทำงานนะคะ ประติมากรรมงานศิลป์ เพราะมันเป็นการที่เรานะคะ ระบายออกมาเป็นชิ้นงานหรือผลงานนะคะ เพราะบางทีอ่ะมันมีอะไรที่เราอยู่ในใจแล้วเราได้ใช้มือนะคะ ได้ใช้ได้ใช้แรงนะคะ ทำมันออกมานะคะ แล้วมันจะทำให้เราอ่ะได้ระบายอะไรออกมาเหมือนกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกใบนี้นะคะ คุณอาจจะไม่ต้องไปปั้นหม้อปั้นไหปั้นอะไรที่มันแบบใหญ่ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่า เอ่อ เรื่องของอาจจะมีการพวกเพลโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออะไรที่เป็นชิ้นงานหรือแม้ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆทำไปมันจะช่วยให้เราได้ระบายอะไรออกมาเหมือนกันเนาะ อ่ะ และใครที่เลือกใบที่สามคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ให้เลือกจากตัวนี้ schedule something on a calendar อันนี้ใช้ชีวิตแบบไม่วางแผนใช่ไหม ตอบ ฮะ ใช้ชีวิตแบบว่าไปเรื่อยอะค่ะ นะคะ ตัวเนี้ยมันเป็น มันเป็นการที่ทำให้เราอะค่ะ จะต้องมา plan ชีวิตตัวเองนะคะ ไม่ใช่ไหลไปเรื่อย พรุ่งนี้ตื่นมากินข้าวไปเรียน ตื่นมากินข้าวไปทำงาน แต่ไม่รู้นะว่า ระหว่างทางเนี่ยนะคะ เราควรจะ schedule หรือลงตารางยังไง เพราะว่าการที่เรา plan ไว้เนี่ย มันจะทำให้เราไม่เป๋นะคะ มันจะทำให้เรามีทิศทางในการเดินเนาะนะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปรีวิวไพ่นะคะ สั้นๆ เป็นรีวิวไพ่ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ปกติก็จะชอบทำ Pick a deck Pick a pie Pick a card นะคะ แต่เผอิญวันนี้ได้ไพ่มาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจไพ่สำรับนี้นะคะ SELF CARE ADVENTURE CARDS นะคะ ราคาก็ แอบแรงนิดนึงนะคะ แต่มองแล้วมองแล้วว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมี guideline ดีๆบางทีในเรื่องของการดูแลนะคะกายใจนะคะบางทีมันอาจจะมีการที่แบบว่าให้เรารู้ว่าเราควรจะโฟกัสในส่วนไหนบ้างเนาะโอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ยังไงถ้าได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ